พี่เอจะเอาความลับทุกอย่างมาบอกใน A Secret พี่เอกับประสบการณ์เวลาที่กว่า 25 ปีอะค่ะ ที่เราเดินทางมาในวงการบันเทิง ในวงการธุรกิจ ในวงการค้าขาย ในวงการร้านอาหารทุกวงการที่เกี่ยวกับมนุษย์คนหนึ่งที่ได้ชื่อว่า Human เกิดมาเป็นมนุษย์ และเพื่อจะถ่ายทอดทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในความลับในกล่องนี้ ทุกวันนี้ทำไมพี่เอต้องชงคอลลาเจนให้พ่อแม่พี่เอกินทุกวันนะคะ แทนน้ำเปล่าทำไม ทำไมพี่เอต้องให้เด็กที่บ้านพี่เอกินทำไมพี่เอต้องทำมันขึ้นมา ก็เพราะว่าพี่เอประสบความสำเร็จเลยค่ะ พี่เลยอยากเอาความสำเร็จของพี่เอมาแจกจ่ายให้กับทุกคน อยากรวยด้วยกันไหมคะ อยากสำเร็จด้วยกันไหมคะ อยากแข็งแรงไปด้วยกันไหมคะ อยากมีชีวิตยืนยาวใช้ความสุขไปด้วยกันไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน A Secret Multi Collagen Plus วิตามิน มันจะให้ทุกอย่างกับคุณ เพราะว่าทุกอย่างคือคำตอบที่พี่เอบอกทุกคนค่ะ